ชื่อเสวตพรไอสุริยะเอกสกุลค่ะ ก็จบออกแบบนิเทศศิลป์ศิลปากร แล้วก็ไปต่อโททางด้านจิตรกรรม ทฤษฎีศิลป์ เริ่มมาสนใจการทำศิลปะในช่วงเวลานั้น งานที่ผ่านมาก็มีหลายรูปแบบแต่ส่วนใหญ่จะเน้น สิ่งที่ตัวเองสนใจเป็นหลักในช่วงเวลานั้นๆของชีวิตมากกว่าอะไรเงี้ย หมายความว่างานมันก็ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าจะเป็นเกี่ยวกับขยะหรือสิ่งแวดล้อม แต่ว่าเป็นเรื่องที่เราสนใจในช่วงเวลานั้น ในชีวิตของเราเราก็หยิบเอามาทำเป็นงานศิลปะค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนภัส เปียววงศ์วัฒนาสนใจเกี่ยวกับเรื่องการสร้าง character ขึ้นมาอยู่แล้ว คือเป็นสร้าง monster อะไรพวกเนี้ย เราเริ่มจากตอนที่ไปเรียนที่ต่างประเทศ คือมันเหมือนไปอยู่แล้วแบบฟังเขาพูดไม่รู้เรื่อง ทีเนี้ยมันก็เลยเหมือนเกิดคำถามในหัว ขึ้นมาว่าแบบจะทำยังไง ถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าใจหรือว่าพูดไม่รู้เรื่องอะไรอย่างนี้ มันก็เลยทำให้เกิด concept ขึ้นมาแบบเหมือนมันแปลกแยก มันก็เลยเกิด concept ที่ว่าเราทำงานกับ keyword ที่ว่า mistranslation lost in translation มันทำให้เราเหมือนกลายเป็นว่าเหมือนเป็นเอเลี่ยนอะไรพวกเนี้ย เราก็เลยเหมือนย้อนคำถามกลับไป ว่าแบบ ถ้าเกิดว่าคนมัน lost อะมันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าในตอนนั้นอะคือเราทำงานกับคน เราใช้ภาษาไทยกับพวกฝรั่งขึ้นมาเพื่อว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่เข้าใจภาษาไทยอะเรา character ของเขาว่าจะเป็นยังไงออกมา ส่วนแล้วหลังจากนั้นก็เลยทำงานกับโปรเจกต์เนี้ยมาเรื่อยๆ แต่ว่าก็คือเปลี่ยนที่ไปเรื่อย เพราะเลยความรู้สึกเรารู้สึกว่าคือแบบเวลาไปที่ไหน อะไรยังไงอ่ะ มันก็จะทำให้เกิดแบบเหมือนพอการเดินทางเหมือนเราไปอยู่ ต่างที่ต่างวัฒนธรรมอ่ะ มันก็เหมือนทำให้เราแบบ ไม่เข้าใจนู่นไม่เข้าใจนี่ง่ายๆ เพราะว่าเราไม่เข้าใจวัฒนธรรมเขา แล้วมันก็จะทำให้เราเหมือนกลายเป็นตัวประหลาดขึ้นมา มันก็ทำให้เกิดการสร้าง monster เนี่ยขึ้นมาด้วย
ชื่อตวงค่ะ ตวงกมลทองบริสุทธิ์ค่ะ ก็ปัจจุบันเป็นศิลปินแล้วก็ ทำงานกับกลุ่มหลาย ๆ กลุ่มหลาย ๆ Art Collective ทำงานศิลปะเกี่ยวกับInteractive Design Interactive Art แล้วก็ Installation Art ค่ะ จบการศึกษาที่คณะจิตรกรรมประติมากรรมภาพพิมพ์ศิลปากรนะคะ แล้วก็ ไปต่อปริญญาโทที่ UCLA ค่ะ Design Media Art ทำงานศิลปะเหมือนคนสามารถเล่นได้ คนสามารถเข้ามามีปฏิสัมพันธ์ อาจจะไม่ได้เล่นในลักษณะว่าเหมือนเล่นเกม แต่ว่ามีการหยิบจับหรือว่าการค้นหาความหมายบางอย่างจาก Object หรือว่า Installation ที่ทำเอาไว้ โดยเนื้อหาเนี่ยส่วนใหญ่ของตวงก็จะเน้นเรื่อง พฤติกรรมมนุษย์เรื่องของแบบ social interaction ต่างๆ การมีปฏิสัมพันธ์ในสังคมหรือว่า social media เป็นเรื่องของการแบบ explore บางอย่าง หรือว่าทดลองสิ่งที่เราเคยชินบนโลกอินเทอร์เน็ต ถ้าเรานำกลับมาใช้เป็นวิธีการเดียวกันแต่ว่าอยู่ในโลก physical world เนี่ยจะเป็นยังไง หรือว่าย้อนแย้งกันก็คือว่าสิ่งที่เราคุ้นชินในการทักทายคนอื่น หรือว่าการมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นในโลก physical world ถ้าเรานำไปเป็นออนไลน์ human sense ต่างๆ ที่มันปรับเปลี่ยนสถานที่อยู่หรือวิธีการ interact กับ วัตถุต่างๆ หรือว่าสื่อต่างๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงได้บ้าง ก็เรียกว่าจริงๆสนใจเหมือน social interaction นั่นแหละ แต่ว่าไม่ว่าจะอยู่ในโลกไหนเนี่ยมันจะเป็นยังไง
หมวยค่ะ จุฑามาศธรรมธรศิริค่ะ จบ sculpture จาก คณะจิตรกรรมศิลปากรค่ะ แล้วก็ ก็เลยชอบทำพวก physical object ต่างๆอะไรเงี้ย จบมาเนี่ยก็เลยเริ่มสนใจเกี่ยวกับแบบ การสร้างของการผลิตของโดยใช้คอมพิวเตอร์มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าที่เขาเรียกว่า พวก digital fabrication ต่างๆอะไรเงี้ย ความคิดความสนใจในพวกสร้าง art form ชอบพวกเลขาคณิตรู้สึกว่ารูปทรงเลขาคณิตอะมันดูแบบ มันดูเรียบๆมากเลยนะก็แค่สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมเงี้ยแต่จริงๆมันค่อนข้างซับซ้อนมากพวก modular ก็คือทำเป็นหน่วยเล็กๆแล้วก็ค่อยๆมาต่อกันให้มันใหญ่ขึ้นข้อดีของแบบพวกระบบ modular พวกนี้ก็คือหนึ่งแบบ เคลื่อนย้ายง่ายผลิตซ้ำได้เรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ จริงๆจำไม่ค่อยได้ชัดๆว่าความ แบบความคิดความสนใจในพวกmaterial recycle เนี่ยมันมาตอนไหนแต่ว่าใกล้ๆปิดเทอมหรือช่วงฤดูส่งงานอะเราก็มักจะเห็นแบบ งานศิลปะ ของทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องที่ถูกทิ้งไว้หลังคณะอะไรเงี้ย แล้วมันเป็นกองขยะที่แบบเยอะมากเราก็เลยเห็นแล้วเราก็คิดว่าแบบจริงๆเราทำงานศิลปะเนี่ยเราก็สร้าง waste ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะอะไรเงี้ย ก็เลยเราก็ลงไปดูอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเห็นว่าจริงๆแล้วของพวกนี้มันยังพอที่จะใช้ได้อยู่บ้างอะไรเงี้ยมันน่าจะดีนะถ้าเราเอาขยะพวกนี้หรือของที่คนเขาใช้แล้วมาทำงานอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งอีกเหตุผลหนึ่งก็ไม่มีตังค์ <laughs> แบบว่าเอาขยะมาใช้มันก็ถูกด้วยอะไรเงี้ยค่ะไม่ต้องลงทุนใหม่แล้วเราก็ไม่ต้องซื้อของใหม่ มาทำเพิ่มอะไรเงี้ยก็คิดว่าน่าจะช่วยโลกได้ไม่มากก็น้อยอะไร
เริ่มมาสนใจทำพวกเกี่ยวกับ ขยะหรือว่าข้าวของเหลือใช้เนี่ยจริงๆก่อนหน้านี้ไม่ได้ถึงกับเป็นความสนใจมากก็คือใช้อยู่แล้วในช่วงที่ทำ thesis ที่ศิลปากรจะเป็นการใช้เฟอร์นิเจอร์มากกว่าคือจะเป็นของลักษณะชิ้นใหญ่หรือว่าเป็นข้าวของเหลือใช้ที่ ไม่ได้เป็นชิ้นเล็กแบบพวกกระดาษหลอดอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นเก้าอี้โซฟาทีวีเก่าชั้น ส่วนใหญ่จะวัสดุจะเป็นไม้นะคะก็เป็นพวกวัสดุแบบที่เป็นของที่บ้านบ้างหรือของที่ไม่ได้ใช้แล้วบ้างเนี่ยแล้วก็นำมาเขาเรียกว่าเหมือนเฟอร์นิเจอร์ hack ก็คือนำมาปรับเปลี่ยนฟังก์ชันให้มันมีความเป็น art หรือมี aesthetic บางอย่างมีความขี้เล่นแล้วก็มีเหมือนมีการทำงานที่ไม่เหมือนไม่ใช่สิ่งที่มันควรจะเป็นอะไรประมาณอย่างนี้ค่ะแล้วก็ไปเรียนรู้ที่ต่างประเทศอะไรจนกระทั่งกลับมาแล้วก็มาเจอกับเพื่อนๆศิลปินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ค่อยๆมาปรับใช้ว่าเรายังมีความสนใจเรื่องวัสดุเรื่องงานวัสดุอยู่บ้างจะสามารถนำความรู้ในเรื่องของแบบอิเล็กทรอนิกส์หรือการเขียน Creative Coding ต่างๆเนี่ยเข้ามาปรับประยุกต์ใช้กับการเลือกใช้วัสดุยังไง ซึ่ง ก็เนี่ยค่ะได้ทำงานกับไหมแล้วก็ตอนนั้นก็เลยเกิดเป็น Art Collective นี้ขึ้นมาแล้วก็อยากที่จะทำอะไรบางอย่างโดยการใช้ ขยะหรือว่าของที่มันอย่างพวกพลาสติกที่มันยังพอใช้ได้อยู่เนี่ยมันมาปรับใช้เป็นงานทางศิลปะหรืองานดีไซน์ต่างๆก็เลยเกิดเป็นกลุ่ม Art Collective เล็กๆของพวกเราขึ้นมาแล้วก็ทำงานกันอย่างต่อเนื่องในส่วนนั้น
ส่วนในงานโปรเจกต์อันเนี้ยเราก็เลยเหมือน มันต้องทำกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็ของรอบๆตัวใช่ไหมที่ว่าแบบเหมือนมาจากของรีไซเคิลเราก็เลย อันนี้มันก็เป็นเหมือนการ observe ตัวเองเหมือนกันเพราะว่าเราก็จริงๆไม่เคยทำงานเกี่ยวกับพวกสิ่งแวดล้อมแบบจริงๆจังๆที่แบบเป็นจ๋าๆมาก่อนมันก็เหมือนแบบ observe ตัวเองสังเกตตัวเองได้ว่าเอ้ยถ้าเกิดว่า เราไม่เคยทำมาก่อนอะแล้วเราเกิดภาวะที่ว่าแบบ งงแบบสับสนน่ะมันจะออกมาเป็นยังไงทีนี้เราก็เลยเหมือน ทดลองกับพวกการเล่นกับการสร้าง monster อะไรพวกนี้ดูตัวเองว่าถ้าแบบ เรา lost แล้วเราจะสร้าง character ออกมาเป็นยังไงได้บ้าง
ก็พอเราบันทึกขยะในแต่ละวันแล้วก็ใช้ไซยาโนไทป์ก็คือเป็นภาพพิมพ์ที่ใช้น้ำยาไวแสงเนี่ยมาพิมพ์ขยะที่เราสร้างขึ้นในแต่ละวันเสร็จแล้วเราก็นำขยะเหล่านั้นเนี่ยไปคัดแยกแล้วก็ ทิ้งให้ถูกที่ถูกทางเพื่อที่มันจะได้ ไม่มีระยะเวลาอยู่บนโลกนี้ นานเกินไปโดยที่ตัวไซยาโนไทป์ของขยะที่เราพิมพ์มันเนี่ยเราก็เอามาสร้างสรรค์เป็นงานค่ะก็คือนอกจาก จะเป็น ภาพพิมพ์แล้วเนี่ยก็ยังมีบันทึกเป็นเหมือนไดอารี่เขียนลงไปในตัวชิ้นงานเล่าเรื่องว่าขยะชิ้นนี้มันมาได้ยังไงบอกเล่าด้วยนะว่าในขยะในแต่ละวันเนี่ย ของเราที่เราสร้างขึ้นเนี่ยมันจะอยู่ไปอีกกี่ร้อยปีผ่านทางการใช้จอ LCD แล้วก็ Interactive เข้ามาช่วยค่ะ หลักๆคือพอเราเดินเข้ามาในนิทรรศการนี้ก็คือมันจะมีไฟขึ้นมาบอกว่า ชุดไหนเป็นวันไหน คือเดินผ่านก็จะมีไฟขึ้นเป็นเรียงวันไป เพื่อให้งานมีความน่าสนใจมากขึ้น แล้วก็เพื่อเป็นการแยกวันให้ชัดเจนว่าขยะในแต่ละวันเนี่ยมันคือขอบเขตมันอยู่ที่ตรงไหน แล้วก็มีจอ LCD ที่บอก ระยะเวลาของขยะที่จะย่อยสลายไป ขยะในวันนี้รวมแล้วเป็นกี่ร้อยกี่พันปีที่จะอยู่บนโลกนี้ต่อไปค่ะ ถ้าเราไม่กำจัดมันอย่างถูกวิธีเนี่ย มันก็จะอยู่ตามระยะเวลาที่เราบอกเข้าไปในจอ LCD แต่ว่าถ้าเกิดเรากำจัดมันอย่างถูกที่ถูกทางมันก็จะกลับไปรีไซเคิลกลับไปเป็นพลังงาน มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยลง
ส่วนกับไอตัวโปรเจกต์เนี้ยก็คือมันเหมือน เราก็ทำไปดูแบบพวก Visual Research ด้วยว่าแบบว่าแบบตัวสัตว์ที่ว่าแบบมันกินพลาสติกเข้าไปอะไรพวกเนี้ยแล้วแบบมันมีรูปร่างไงพอพวกสัตว์พวกเนี้ยเวลาแบบมันเหมือนมันโดนพวกขยะ เข้าไปผสมกับร่างกายอะไรเงี้ยมันทำให้แบบเชฟ รูปร่างมันผิดเพี้ยนไปเราก็เลยได้ไอเดียมาจากตรงเนี้ยเราประกอบกับที่ขยะเวลาเรามองไปที่กองขยะกองใหญ่ๆมันก็เหมือนว่าแบบ มันก็เหมือนเป็นสัตว์ประหลาดอย่างหนึ่งอะคือเป็นเหมือนสัตว์ประหลาดขยะที่ว่าแบบถ้าขยะมันเยอะมากๆมันก็คงจะกลืนกินแบบเหมือนตัว ชุมชนอะไรพวกนี้มันก็ทำให้ชุมชนสกปรก มันก็เป็นเหมือนตัวสัตว์ประหลาดตัวนึงก็เลยกลายมาเป็นโปรเจกต์นี้ ส่วนเรื่องการทำงานบ้านเราเป็นทำร้านค้าเป็นค้าขายมันก็จะมีพวกบิลกับเอกสารที่ไม่ได้ใช้เยอะ ที่ว่าแบบเก็บไว้เป็นเราแบบรอไป ทำลายอ่ะก็คือยังไงมันก็ต้องโดนทำลายอยู่ดีสร้างเป็นกระดาษใหม่ขึ้นมา เราก็เลยเหมือนเอาไอ้ตัวกระดาษอันเนี้ยก็แบบค่อยๆเอามาฉีกย่อยเหมือนย่อยสลายมันจากชิ้นใหญ่ๆให้มันมาเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยกลับมาเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเอามาแช่น้ำแล้วก็เหมือนเอามาปั่นจนมันกลายเป็นเหลือแค่เป็นเยื่อกระดาษตอนทำกระดาษอะมันมีการทดลองเยอะมากคือเราลองทำตั้งแต่เหมือนการเขย่าที่ว่าแบบใช้เยื่อกระดาษมาเขย่าในการทำแบบปกติกับ ทำในอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเหมือนทำคล้ายๆกับเปเปอร์มาเช่อะไรอย่างเงี้ยแบบงานครั้งเนี้ยคือเหมือน challenge กับตัวเองด้วยว่าจะทำงานในเทคนิคใหม่ๆก็คือเราดึงเทคนิคไซยาโนไทป์ซึ่งเป็น เทคนิคภาพพิมพ์แดดมาใช้อันนี้ก็คือในการทำงานมันก็จะยากนิดนึงเพราะเหมือนมันต้องทำงานกับลมฟ้าอากาศแบบถ้าวันไหนมันไม่มีแดดมันก็จะไม่สามารถทำงานได้ใช่ไหม installation น่ะในความรู้สึกเราก็คือไอ้คำว่า monster อ่ะมันก็เหมือนมันให้ความรู้สึกที่ว่าลึกลับ ลึกลับน่ากลัวอะไรเงี้ยมันก็เลยเราถ้าเกิด พอมันเป็นด้วย concept อย่างเงี้ยขึ้นมาแล้วอ่ะก็เลยใช้เรื่อง Shadow Play เข้ามาช่วยในการ installation ถ้าหากว่าเราจัดไว้เฉยๆอ่ะมันในความรู้สึกมันอาจจะไม่มีความ impact พอแล้วมันจะไม่สามารถดึงความรู้สึกของความเป็น monster ออกมาได้อ่ะ
พี่ตวงโทรมาหา <laughs> ให้มาคุยกันอะไรเงี้ยพอมาคุยปุ๊บก็เห็นว่าพื้นที่ที่เราได้เนี่ยมันเป็นผนัง ที่อยู่ตรงกลางร้านเลยเวลาคนลูกค้านั่งอะไรเงี้ยมันก็จะเห็นได้ชัดเราก็เลยคิดถึงว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่แบบผู้ชมสามารถเล่นได้แล้วก็ดูสนุกสนานไปกับมันเริ่มนึกถึง pegboard มันก็คือกระดานที่เป็นรูๆแล้วปกติเขาไว้แขวนพวกเครื่องมือมาแขวนงานศิลปะแล้วเราก็ขยับหรือเคลื่อนย้ายงานศิลปะไปตามจุดต่างๆบน pegboard ได้ก็น่าจะสนุกดีอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเอาไอเดียเนี้ยมาลองคุยกับพี่ตวงดูว่า แบบคิดเห็นว่ายังไงอะไรเงี้ยค่ะตัวชิ้นงานนะคะมันก็ทำมาจาก บินหรือว่ากระดาษรีไซเคิลที่ได้จากที่ร้านเนี่ยแหละมาลองทำเป็น โมดูลต่างๆตอนแรกก็ไป research หลายอย่างเลยว่ากระดาษเขาทำยังไง แล้วเอากระดาษรีไซเคิลมาขึ้นรูปใหม่เนี่ยมันทำยังไงได้บ้างก็ ลองผิดลองถูกค่อนข้าง เยอะพอสมควรกว่าจะได้เวอร์ชันนี้ขึ้นมานะคะมาแขวนดูเนี่ยก็เริ่มคิดว่าจริงๆแบบถ้ามันมี projection mapping หรือว่าแบบฉายโปรเจคเตอร์เป็นภาพอะไรสักอย่างทับลงไปบนงานทีมันน่าจะเท่ดีนะอะไรเงี้ยก็เลย เริ่มแบบ bounce ไอเดียกับพี่ตวงว่าแบบคิดว่าไงดีอะไรเงี้ยค่ะ
สำหรับนิทรรศการนี้นะคะ หลังจากที่เราก็ร่วมกันทำงานมาสักพักหนึ่งแล้วจริงๆก่อนหน้านิทรรศการเนี้ยก็ ศิลปินที่เป็นคนที่ช่วยกันก่อตั้งเพื่อนๆเราอะไรเงี้ยก็ทำกันมาสักพักหนึ่งแล้วมันก็จะมีการพูดคุยประชุมกันโดยเฉพาะในช่วงโควิดก็จะประชุมออนไลน์กันมากกว่า ว่าจะทำอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยค่ะจนกระทั่งมา ในช่วงปลายปีเราก็เลยเกิดว่าเราโอเคเราอยากจะทำโชว์หรือว่าคนต้องแบบ มี conclusion และมีสรุปแล้วว่าผลของการทดลองต่างๆของเรามาเป็นยังไงได้บ้าง ช่วงนั้นนี่ก็ได้พูดคุยกับหมวยมากขึ้นนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะลองแบบเป็นเหมือน collaborate กันดีกว่า คือเรานึกถึง Tetris ซึ่งเป็นเกมที่ใครๆหลายคนรู้จักแล้วก็มีรูปทรงของความเป็นโมดูลที่ต่อเนื่องกัน ดังนั้นกรอบของรูปอาจจะไม่เป็นสี่เหลี่ยมทั่วๆไป แล้วก็จะไม่เป็นกรอบที่ศิลปินออกแบบไว้ตั้งแต่แรกว่าผู้ชมสามารถเคลื่อนย้ายได้และทุกครั้งที่เคลื่อนย้ายกรอบของรูปเนี้ยมีการใช้เว็บแคมมาเพื่อ detect สี มันช่วยในการ map มันสร้างพื้นที่ใหม่ แล้วรูปภาพที่ฉายลงไปบนนั้นน่ะสามารถฉายลงไปบนพื้นที่ที่เปลี่ยนไปด้วย ก็สำหรับงานในเทศกาลครั้งนี้ก็เลยจะไม่ใช่จบแค่การเป็น ผลงานติดตั้งที่ใดที่หนึ่งแต่ว่ามันอาจจะสามารถแยกขยายหรือว่าปรับเปลี่ยนไปติดตั้งที่อื่นได้แล้วก็เป็นในลักษณะที่น่าจะสามารถเข้ากับโครงสร้างของตึกอาคารหรือว่าการไปปรับใช้เป็นงาน interior เป็นของตกแต่งสำหรับงาน interior ได้ที่มันมีความแบบ art ด้วยอยู่ในตัวอะไรแบบนี้ค่ะ
อันนี้ส่วนตัวคิดเองเลยก็ ในความรู้สึกเราก็คือรู้สึกว่าอย่างแรกอะคือมันต้องมาจาก basic ก็คือใน ครอบครัวก็ต้องรู้จักแยกขยะกันก่อนก็คือมันต้องเริ่มตั้งแต่แบบเหมือนสอนตั้งแต่เด็กๆอะถ้าเกิดแยกขยะเป็นโตไปยังไงก็ต้องแยกขยะเป็นแต่ว่าในตอนนี้ก็คือเวลาเราอยู่ในบ้านนะเป็นครอบครัวเรารู้สึกว่าเขาก็ยังไม่ได้ แยกขยะอะไรอย่างนั้นเวลาเขามีขยะมาเขาก็กองรวมกันหมดพอมันกองรวมกันหมดเนี้ยมันก็ทำให้เกิดแบบ พอไปในระดับไปใน step ต่อไปอ่ะมันก็ทำให้เกิดการแบบยากต่อการดิวในอันนี้คือมันควรจะเรียนตั้งแต่เด็กๆว่าแยกขยะเป็นยังไงก่อนก็คือเหมือนเริ่มจากเล็กๆในชุมชนเล็กๆในบ้านแล้วก็ค่อยขยายไปใน step ใหญ่ๆหรือว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออย่างในตอนเนี้ยในความรู้สึกก็คือเหมือน ในบ้านเราอะ ถังขยะมันน้อย <laughs> น้อยน้อยแบบน้อยมากเราเลยรู้สึกว่าแบบบางทีไอ้เนี่ยมันก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนน่ะทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทางด้วย แล้วก็ถ้าเกิดว่า มันมีการเหมือนว่าแบบถ้าเกิดว่ามันมีการทำแบบแยกให้ชัดเจนแบบอย่างสมมติถังขยะหนึ่งถังแบบแยกบล็อกเป็นเหมือนที่ต่างประเทศว่าแบบอันนี้เป็นถังขยะสำหรับรีไซเคิล ทิ้งตรงนี้ต้องตรงนี้เท่านั้นกับขยะเปียกทิ้งตรงนี้เท่านั้นอะไรเงี้ยเราคิดว่ามันน่าจะช่วยให้แบบคนเข้าใจเรื่องขยะมากขึ้นแล้วมันอาจจะช่วยในการเรื่อง ในเรื่องการลดขยะได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้ส่วนตัวที่รู้สึกคือกฎหมายบ้านเราไม่แรงพอในการเรื่องทิ้งขยะ ทำให้คนก็ยังทิ้งขยะเกลื่อนกลาดทั่วไป
คิดว่าศิลปะขยะแล้วก็ชุมชนจะทำงานร่วมกันได้ยังไงบ้างก็คือว่า ก็สามารถทำงานร่วมกันได้แต่ว่าอาจจะต้องเป็นการดีลกันเฉพาะตัวกับ ผู้ประกอบการอะไรเงี้ยเพื่อที่จะ เอา เข้ามาจัดการขยะแล้วก็เอาศิลปินได้เอาขยะวัสดุเหลือใช้เอาไปใช้ในการทำงานต่อ ค่ะ
ต้องช่วยกันทั้งสองฝั่งค่ะ คือ artist อาจจะมีมุมมอง มีเทคนิค แล้วก็ พูดง่ายๆก็คือสามารถช่วย educate ชุมชนได้ว่าขยะพวกนี้เนี่ยเราเอามาเพิ่ม value มากกว่าการที่จะเอาไปชั่งกิโลขายได้ยังไงบ้างเนี่ยด้วยการเอามันมาทำเป็นงานหัตถกรรมงานฝีมือหรือว่าทำเป็นงานศิลปะเพื่อเพิ่มทั้งคุณค่าในแง่ของจิตใจแล้วก็เพิ่มมูลค่าของตัวมัน มากขึ้นไปด้วยเงี้ยค่ะจริงๆชุมชนน่ะก็สามารถช่วยแยกขยะแล้วก็เก็บขยะเป็นประเภทประเภทไว้อย่างเงี้ยเพื่อเป็น material ให้ artist สามารถแบบ ได้ explore material ต่างๆ ได้ทดลองเทคนิคต่างๆขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะ คิดว่ามันน่าจะเกื้อกูลกันประมาณหนึ่ง แก้แบบมหภาคเลยมันก็ต้องแบบใช้รัฐบาลใช้การเมืองเนี่ยค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วหนูว่ามัน เริ่มจาก local แบบเอกชนหรือคนตัวเล็กๆทำกันเองก่อน แล้วมันค่อยๆใหญ่ขึ้น เรื่อยๆ เป็น community กันเองก็ได้อะไรเงี้ย อาจจะไม่ต้องง้อรัฐมากอะไรเงี้ย
ไม่ใช่แค่เฉพาะศิลปินหรอก ไม่ว่าจะเป็นนักประดิษฐ์ เป็นดีไซเนอร์ เป็นวิศวกรต่างๆ ซึ่งบางทีเขาอาจจะชอบทดลองทำอะไรแปลกๆ การถ้าเกิดเขาสามารถ survive อยู่ในชุมชนหรือในแบบ local community ของเขาโดยที่เขาไม่ต้องเดินทางเข้าเมืองหรือแบบย้ายถิ่นฐานตลอดจริงๆ มันก็เป็นการลด carbon footprint แล้วในเบื้องต้นง่ายๆอันนี้โดยส่วนตัวก็คือถ้าเกิดเราสามารถทำงานศิลปะที่มันค่อนข้างจะเป็นกึ่ง fine art หรืออยู่แล้ว หรือว่าเป็นแบบ visual art โดยที่นำวัสดุเหลือใช้ ซึ่งเขาต้องทิ้งอยู่แล้วจากbusiness อะไรเงี้ยเข้ามาใช้แล้วดูว่ามันผลมันจะเป็นยังไงเนี่ยมันน่าจะเป็นเหมือนเป็น step เป็น process ง่ายๆที่เราพอจะคำนวณว่าอ๋อในระหว่างทางเนี่ยมันมีปัญหาอะไรบ้างแล้วเราค่อยเอา prototype เนี้ยไปขยายต่อเป็นโครงการหรือว่าไปขยายต่อในการทำกับธุรกิจอื่นๆที่เราไม่ได้มี connection อยู่ ถ้าเกิดว่าในชุมชนหรือว่าในประเทศในรัฐต่างๆเนี่ยมันมีประตูนะให้ศิลปินดีไซเนอร์หรือว่านักประดิษฐ์ต่างๆเนี่ยมันสามารถ contact กับ business ในชุมชนของเขาได้อะมันน่าจะเริ่มหาทางเชื่อมต่างๆแล้วไอ้ตัวโมเดลนี้อาจจะ นำไปครอบหรือนำไปใช้ปฏิบัติตามเราก็จะเกิดหลายอย่างหนึ่งก็คือว่าการลดปริมาณขยะแล้วสองก็คือมันอาจจะเป็นแหล่งเรียนรู้หรือเป็นแกลเลอรี่ต่างๆคือแทนที่จะต้องเข้าเมืองเพื่อมาหาความแปลกใหม่หาไอเดียต่างๆเด็กต่างจังหวัดก็อาจจะเริ่มมี art gallery ในที่ตัวเองมี art space มีพื้นที่ให้ปล่อยของอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า คนที่ทำงานในหน้าที่นี้คนที่มีความคิดสร้างสรรค์อะไรเขาไม่จำเป็นจะต้องออกจากจังหวัดของเขาไปหรือออกจากถิ่นฐานเขาไปเขาสามารถที่จะ survive ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบบเงิน support หรือว่าวัตถุดิบวัสดุต่างๆที่นำมาใช้อะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้มันก็ยังเป็น test ที่ในเรื่องของการใช้ขยะอยู่เพราะว่าเรามีธีมใหญ่ก็คือว่าเราจะทำยังไงให้ลดโลกร้อนหรือวัสดุธรรมชาติต่างๆด้วยแต่ด้วยลักษณะโมเดลหรือ step แบบเนี้ยมันสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้กับวัสดุอื่นก็ได้ที่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องของขยะเท่านั้นแต่ว่ามันยังลิงก์เรื่องของอย่างที่บอกว่าการที่จะให้คนเนี่ยอยู่กับชุมชนหรือว่าอยู่กับบ้านเกิดของตัวเองหรืออยู่ที่ที่ตัวเองสบายใจไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าโอ้ยอยากจะมีแหล่งการเรียนรู้เราต้องเดินทางเข้าไปสู่เมืองถูกหัวเมืองต่างๆเท่านั้นอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นการที่ทำให้ประชากรในพื้นที่ตรงนั้นมันแออัดและคับคั่งมากกว่าแทนที่เราจะกระจายความรู้กระจายความเจริญไปสู่จุดอื่นๆเป็นแนวไอเดียหนึ่งอะว่าจะไปปรับประยุกต์ใช้ยังไงได้บ้างแล้วชุมชนศิลปินจากแนวความคิดเนี้ยมันจะไปทำงานร่วมกันกับชุมชนยังไงอย่างแบบยั่งยืนมากขึ้นประมาณนั้น